ดูเพื่อนๆ แรดิช <laughs> แรดิชมันขึ้นเองนะคะเนี่ย โอ้โห ปู่ย่าตายายแรดิช นี่อีกอันนึง เอาไว้ทำพันธุ์ นี่อีกอันนึง <laughs> อันนี้ โอ้โห ดูใบ ดูใบ <laughs> ว้าย ปู่ย่าตายายแรดิชนะ <laughs> อันนี้ก็ปู่ย่าตายายสตรอเบอรี่นะคะ ปู่ย่าตายายสตรอเบอรี่ ว้าย อันนี้ก็สลัดนะคะ โอ้โห